โอ้โห โย จัดไป วัยรุ่น เชฟแคป เขียวพลังใบ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น สี่พันแปดร้อย ครับพี่น้อง ชม แต่งเต็มเบิ้ลตัดสับระเบิด ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ของแต่งดูเอา ล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ ล้อล้นล้นขวัญใจขัดใจแม่ ขวัญใจด่านตรวจ นะกระจกสามสุกแพรนะฝาคาร์บอน ไฟโปรเจคเตอร์นะรับรถศูนย์บาท ปีแรกงวดดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนผ่อน สี่พันแปดร้อย หลังจากนั้นผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา ชม นะเบาะเคอร์กี้นะพร้อมกับผ้านวมอีกหนึ่งชุดคำซีสายฟ้า เกียร์เป็นหกสปีดนะพี่น้องเด้อพวงมาลัยนาดี วัดบูดโอ้โห หัวใจข้าพเจ้าจะวาย มันแต่งเต็มครับพี่น้องวัยรุ่นนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้นายสวนแม่บ้านรปภขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโคร เอาไปศูนย์บาทเท่านั้น ปีแรกผ่อน สี่พันแปดร้อย พอ ชม นะชุดท่ออินเตอร์ remap กล่อง อู ดี จี อาร์ นะ เรียบร้อย ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียว ผ่อน สี่พันแปดร้อย หนึ่งปี เอาไปตั้งตัว หลังจากนั้นผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา แคปหน้าจอให้เสียมรอๆหน้า เฟซบุ๊ก หน้า ติ๊กต็อก ฟรีดาวน์ฟรีจองส่งแค่บัตรส่งที่อยู่มา เดี๋ยวไอ้เสียมเดินเรื่องให้ครับพี่น้องวัยรุ่นมักบอสุดบอคอมเมนต์ว่าสุดด้านล่าง คอมเมนต์ว่ามักด้านล่าง คอมเมนต์ว่าแจ๋วด้านล่าง เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่น แจ๋ว